แมงมุมผู้ไม่ประมาท มีแมงมุมตัวหนึ่งชื่อชาญ เขาเป็นแมงมุมที่เก่งกาจที่สุดในการชักใย เขามักจะโอ้อวดว่าใยของเขานั้นเหนียวแน่น ไม่มีใครเทียบได้ ชาญคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในโลก ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่ติดใยของเขาก็ไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้เลย วันหนึ่งชาญกำลังโหนใยเล่นอย่างสนุกสนาน เขาเหวี่ยงตัวไปมาอย่างไม่ระมัดระวัง เพราะคิดว่าตัวเองเชี่ยวชาญมากพอ พลัน ใยที่เขาเกาะอยู่ก็ขาดผึงชาญร่วงหล่นลงมาอย่างแรง ตกลงไปในอ่างน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างล่าง ชาญดิ้นรนอย่างสุดกำลังเขารู้สึกเหมือนกำลังจะหมดแรงน้ำเย็นเฉียบ ทำให้เขาหวาดกลัวเขาคิดว่านี่คือจุดจบของเขาแล้ว ในขณะนั้นเอง เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งชื่อดาริน เดินผ่านมาเห็นชาญกำลังจมน้ำ เธอรีบยื่นมือลงไปช่วยทันที ดารินค่อยๆช้อนตัวชาญขึ้นมาจากน้ำอย่างเบามือ แล้วนำไปวางไว้บนใบตองสีเขียวสด ชาญรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เขานอนนิ่งๆอยู่บนใบตอง ไม่มีแรงจะขยับตัว แต่ในใจเขากลับคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาคิดว่าเขาประมาทเกินไปที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาอับอายในความโง่เขลาของตัวเองที่โอ้อวด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาญก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอีกต่อไป เขารู้จักถ่อมตนและระมัดระวังในทุกย่างก้าว เพราะบทเรียนครั้งนี้สอนให้เขารู้ว่า ความประมาทอาจนำมาซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เสมอ